ไม่แต่ทรงเหมือนแบบต่างประเทศไงคะ ไม่สายไฟฟ้าลงดินหมดแล้ว ไม่ค่อยได้ออกมาเดิน
สากินน้อยๆนะที่บ้าน
ให้เยอะกัน feel แบบนี่
วันนี้อุตส่าห์กินน้อยๆมานะ
เออ ขยักไส้มาเลย ใจพร้อมไส้พร้อม ผอมมากเลย อยู่มุมนี้ผอมมากเลย
พอพอเริ่มเข้าใกล้เริ่ม
เริ่มอ้วน มาสยามไม่ได้มาอะไรนะคะ
มาปล่อยแก่ มากิน
หาเด็ก
หาเรื่องกินค่ะ
รอรอ
ไปดูอะไรนะ ดูเดี๋ยวจะจะพูดชื่อโรงหนังยังจำไม่ได้เลยตายละ
แก
แม่แบะ สยามเซ็นเตอร์
อ๋อ ไปแล้ว
เท่าไหร่แล้ว
เข้ากรุง
นี่นี่ค่ะนี่ค่ะ ป้ายค่ะถ่ายกับป้ายด้วยไหมคะเหมือนมันเหมือนเที่ยวอุทยาน อุทยานเขาใหญ่ไปต้องไปถ่ายคู่กับป้าย
โอ้ โห กะจะมากินติ่มซำอย่างเดียวเนี่ย
เธอพูดคุกกี้อะไรนะ
คุกกี้อะไรวะ คุกกี้อะไรวะ ฉันเป็นคุกกี้อะไรอะ พ่อมด
เขากินคุกกี้อะไรนะ
ชะเอมป่ะ
อะไรก็ไม่รู้
มะม่วงลูกเกด
ผลไม้
ชะเอมชะเอมป่ะ
ผลไม้อ่ะ
ของเธอผู้กล้าหาญ คุกกี้ผู้กล้าหาญ
เข้ากรุง มาเจอความอลังการ
สยามพารากอน
มากับคุกกี้รสผลไม้ชนิดหนึ่งให้ผู้ชมเดาสิ ว่าคุกกี้ผลไม้ชนิดอะไร
ผลไม้ชนิดหนึ่ง
ไม่ใช่เหรอชะเอมอะชะเอม รสชะเอมป่ะ
จำฟรุตพวกกูก็ไม่รู้มันยังจำไม่ได้เลย
ก็คือมันแบบเป็นโมเดลอะต้องแบบ แต่มันต้องทำดีนะ ใช่คือมันต้องใช้เวลาแล้วก็แบบเหมือน
เออ เออเดินสยาม ว้าว นี่เขาก่อสร้างอะไรไม่รู้
สามคุกกี้จนไทย
คุกกี้เนี่ย ไม่มีใครรู้จักอีสามป้าเนี่ย จะหมดแล้ว เดี๋ยวต้องไล่ลบแล้ว
สองห้าหก
สองสองห้าหกเท่าเดิม อะไรนะ
พี่สันบอกว่าพี่ตรงเนี้ยเนี่ยนี่นี่ดูตรงนี้พี่ตรงนี้พี่สันซื้อไว้นี่นี่นี่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ตรงนี้แหละที่พี่สันบอกว่าพี่จะทำห้องภาคแล้วทำให้พี่ไม่มีจะกิน
ใครมาจอดรถสะดวกสบายไม่ต้องแย่งกันจอด
โอเค
เออ
แต่ว่าไม่มีงานเข้านะ แต่ที่จอดรถ
แล้วมึงก็ไปเดินด้านข้างกันต่อ
หาเงินถมหน้าดินก่อน
ชีวิตแม่ง
เหลวแหลกหาเงินของหน้าดิน
เข้ากรุง
ไม่รู้อ่ะ
อะไรนะ ตึกมหานครใช่ไหม
เออ
จำไม่ผิดนะ
น่าจะเป็นตึก ตอนนี้แซงไปยกไปแล้ว
อ๋อ คือสูงในประเทศไทยว่างั้นอ่ะ
แต่ ในเอเชียแบบไม่รู้
เอเชียเลยเหรอ
ไม่แน่ใจ แต่จำแต่จำได้เหมือนน่าจะแซงใบหยกมาแล้วอ่ะ
นานจะเข้ากรุง
อากาศดีอะวันเนี้ย
เออ จากบางนาจากนนท์
เข้าเมือง
เข้าเมืองหน่อย
หมาก็บอกว่าอุ้ยไปถ่ายละหมดไฟ
ในที่สุดกูก็หยิบขึ้นมาถ่าย ท้องฟ้าน่ากลัวเลย ฝนจะตก